ใต้หล้าฟ้าหลั่ง บทที่ สามสิบห้า ผู้แต่งอาจารย์มาลา คำจันทร์ ยามบ่ายแดดแผดเปรี้ยง แต่ใต้ถุนโปร่งโล่ง ลมโกรกตลอดจึงไม่ร้อน ติดจะเย็น ในความรู้สึกของผู้คน ผู้มาจากเมืองซึ่งไม่มีฤดูหนาว ไอน้ำในอากาศยังมีอยู่มาก แม่น้ำแม้แห้งแล้ง แต่ใช่ว่าสายน้ำจะแห้งขอดโดยสิ้นเชิง แม่น้ำยังให้ความชุ่มเย็นแก่แผ่นดินสองฟากน้ำอยู่ตลอดปี กี่ทอผ้ายังกระตุกอยู่พรึบๆ นางดีกับดาวเรืองนั่งที่คอนทอผ้า พ่อเฒ่าสูบกล้องยาหน้าเรียบเฉยอยู่ปลายตั่ง หนานลุนกลับขึ้นไปบนเรือน กลับลงมาพร้อมเป้ กล้องถ่ายรูปและปืนกระบอกนั้น แกล้วงเอาขนเม่นออกมา เอายื่นให้มุกริน ครูราวีเก็บมาให้ครูมุก ราวี โถราวี น้ำตาเหือดไปแล้วกลับเอ่อออกมาอีก เงยหน้าขึ้น สูดลมหายใจเข้าลึกๆ สกัดกลั้นน้ำตา รับขนเม่นมารวบกำไว้ทั้งสองมือ ยกขึ้นดม เหมือนสูดหากลิ่นของคนผู้ล่วงเลยลับดับขัน ราวีตายแล้วหรือนี่ นี่คือความจริง ความจริงอันโหดร้ายทารุณที่เธอต้องยอมรับ ไม่หรอก ราวียังไม่ตาย เขายังไม่ตาย เขาตายยังไงคะพี่หนาน งูเหลือมจะลัดกินครูราวี ผมกับพ่อไอ้ก้องยิงงู น้ำแตกจากรูผากวาดครูราวี ผม พ่อไอ้ก้องออกมาจากถ้ำใต้เขา ราวีว่ายน้ำเป็น เกือบติดทีมชาติว่ายน้ำ ไม่น่าจะจมน้ำตายเลย ตอนนั้นครูราวีเป็นไข้ ไข้ขึ้นสูงมาก ตัวร้อนยังกับไฟ ผมกับพ่อไอ้ก้องต้องพยุงไว้ตลอดเวลา เดินยังแทบจะเดินไม่ไหวเลยครู อย่าว่าแต่ว่ายน้ำเลย แล้ว แล้วไม่ค้นหากันบ้างหรือคะ ค้นแล้ว ผมกับพ่อไอ้ก้องค้นไกลเกือบสองกิโล ตอนแจ้งผู้ใหญ่บ้านกับกำนันก็ค้นกันอีกไม่พบเลยครู รอยเท้าก็ไม่มี ไก่ขันชวนง่วง หนักเปลี้ย มึนและชาตามท้ายทอย ปวดอยู่ตุบๆ เหมือนฝัน สาธุ ขอให้เป็นเพียงฝันร้ายเถิด ขออย่าให้มันเป็นจริงเลย มันโหดร้ายเกินไป ทำร้ายจิตใจกันมากเกินไป กี่ยังกระตุกอยู่พรึบๆนางดีนั่งทอผ้า เหมือนว่ากระสวยพุ่งฝ้ายกลายเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของนางไปเสียแล้วส่วนพ่อเฒ่าสูบยากล้องอยู่ปกติเหมือนเหมือนว่าควันยาสูบกลายเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจของแกไปเสียแล้ว กล้องยาทำจากรากไม้มีรอยจับต้องรูปคลำจนผิวไม้เรื่อมมันเหมือนขัดด้วยหินขัดอย่างดีกล่องใส่ยาเส้นวางอยู่ใกล้มือเป็นกล่องไม้แบนๆอันเดิมสลักลวดลายหยาบๆเป็นดอกไม้และใบไม้ต่อก้านต่อดอกม้วนกลม ไม่ใช่ลาย ขุดลายนูนแต่เป็นลายเดินเส้นเรียบๆง่ายๆเรียบและง่ายเหมือนชีวิตของแกเองกระมัง สีหน้าพ่อเฒ่าเฉยเฉยหน้าเหี่ยวย่นมีริ้วรอยมากมายแต่ละริ้วเหมือนซุกซ่อนเรื่องราวไว้หลากหลายกระทั่งถึงวันนี้ทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาคงเหมือนหมอกควันที่พร้อมจะผ่านไป ยึดไว้ไม่ได้คว้าไว้ก็ไม่ติดมือ แล้วนี่จะทำอย่างไรกันต่อไปมกรินพูด พูดเหมือนไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้วคนหายทั้งคนแจ้งความและยังพี่หนาน แจ้งผู้ใหญ่บ้านกับกำนันไว้แล้วทางนั้นจะไปแจ้งตำรวจอีกที สิ้นสุดที่ผู้ใหญ่บ้านกับกำนันเท่านั้นเองหรือคะ ตำรวจไม่ออกมาสอบสวนหรือคะ แต่ก่อนแต่เดิมมาตำรวจไม่เคยออกมา ยกเว้นเกิดการฆ่ากันตายเท่านั้นครู ฉันกลัวว่ามันจะไม่ใช่อุบัติเหตุ ครูจะไปแจ้งโรงพักเองก็ได้ หนานลุนหน้าตึงเสียงกระด้างขึ้นเล็กน้อยถ้าครูคิดว่าฉันกับพ่อไอ้ก้องฆ่าครูราวี ฉันขอโทษพี่หนาน ฉันกลัวจะเป็นอย่างนั้นจริงๆใครจะไปฆ่าครูราวีลง หนานลุนหลบตา มองฝ่าแดดนอกร่มออกไปไกล พวกเราทุกคนรักครูราวีทั้งนั้นครูราวีเป็นคนดีไม่ถือเนื้อถือตัวเป็นกันเองสอนดีตั้งใจสอนชาวบ้านรักครูราวีทั้งนั้นฉันเองไม่โกรธหรอกที่ครูคิดอย่างนั้นแต่คนบ้านฉัน ไม่มีใครคิดอย่างครูคิดหรอกเราอยู่กันมา เป็นกันอย่างนี้แต่ครูอยู่อย่างเป็นอีกอย่าง มันคิดไม่ได้เหมือนกัน ฉันเป็นเมียเขาเธอถอนใจ ชำเลืองมองครูสาวรุ่นน้องฝ่ายนั้นก้มหน้าหลบตา ผัวฉันตายทั้งคนไม่ใช่หมูตายหมาตายจะได้แล้วก็แล้วกันไป เงียบงัน มีแต่เสียงไก่ขันเอ๊กเอ๊กก้องหู หมาคงได้กลิ่นหนูพุก ในพูนดินท้ายสวนจึงเห่างกงก ไม่มีใครพูดอะไรอีก นางดี เอ่ยออกมาเรียบเรียบ มั่นอกมั่นใจชัดเจน แต่ฉันเชื่อว่าครูราวียังไม่ตาย คะ มุกรินไหวตัว ว่าอะไรนะพี่ดี ครูราวียังไม่ตาย ครูราวียังอยู่ นางเอ่ยเรียบเรียบ แต่เสียงราบเรียบกลับเหมือนคำประกาศอันหนักแน่นจริงจัง ทั่วทั้งใต้ถุนเงียบงันไปหมด น้ำเสียง สีหน้า และท่าทางนาง ช่างเชื่อมั่นอะไรเช่นนั้น ไม่มีรังเล ระแวง หรือคลางแคลงเป็นอื่นปะปนอยู่เลย สิ้นเสียงนาง ทุกคนต่างนิ่งอึ้ง ไม่มีใครทักท้วง หรือกล่าวค้านเป็นคำอื่น นางก็พูดต่ออีกว่า เชื่อฉันเถอะ ครูราวียังอยู่ อยู่ที่ไหนสักแห่ง เคราะห์กรรมบังตาเราไว้ เราจึงหาเขาไม่พบ แกรู้ได้อย่างไรว่าครูราวียังไม่ตาย แม่อีชื่น พ่ออีชื่นถามเมีย แม่อีชื่น เบือนหน้าหลบตาผัว ว่ากล่าวช้าๆ ชัดเจน ฉันไปขอวันเดือนปีเกิดครูราวีจากครูใหญ่ ฉันเอาไปให้หลวงพ่อ หลวงพ่อว่าเรือนชะตาครูราวีไม่มีรางมรณะ มุกรินสบตานาง ดวงตาคู่นั้นซื่อใสมั่นคง มิใช่การกล่าวปลอม หากแต่ว่ากล่าวออกมาจากความเชื่อมั่นอันแน่วแน่ หญิงสาวขนลุกซู่ เกิดความคึกคักเข้มแข็งขึ้นมา เหมือนมีพลังบางอย่างถ่ายทอดจากหญิงพื้นบ้านผู้นั้นมาสู่ตัวเธอ ฉันไหว้พี่ดี ฉัน ฉันขอขอบคุณพี่ เธอยกมือไหว้ แล้วหันไปทางผัวของนาง พี่หนาน ฉันขอรบกวนพี่หนาน พาฉันไปเขาฟ้าหลั่งได้ไหม ฉันอยากเห็นร่องรอยครูราวี ได้ ไม่ลำบากอะไรครูมุก กลัวแต่มันจะไม่เหลือร่องรอยอะไรแล้ว ฉันแจ้งผู้ใหญ่บ้าน แจ้งกำนัน ผู้ใหญ่กับกำนัน ให้ฉันพาคนไปค้นหาครูราวี ค้นกันอยู่เต็มวัน ไม่พบอะไรเลย อย่างน้อย ให้ฉันได้สัมผัสที่ที่เขานอน ที่ที่เขาโดนน้ำซัดก็ยังดี ฉันเป็นเมียเขา ก็ดี พ่อเฒ่าเอ่ยปากบ้าง เอาอีเรืองกับไอ้มิ่งไปไหว้ปู่เจ้าด้วยเสียเลยผัวอีดี ถ้างั้น ผัวนางดีตัดสินใจ ฉันขอปืนครูราวีได้ไหม พี่หนานจะเอาไว้ใช้หรือ ฉันยินดียกให้ ปืน เจ้าปืนนายฉันไม่กล้าใช้หรอก ฉันจะเอาไว้คิดถึงครูราวี แกกลืนก้อนลมจนเห็นลูกกระเดือกขยับเขยื้อน หลบตาทุกคนลงมองพื้น สีหน้าเฉื่อยเหนื่อยเป็นปกติวิสัย เหมือนมีความเปลี่ยนแปลง ดูเคลือบแคลงและเคลือบคลุมด้วยความเศร้าหมอง ความสะทกสะท้าน และคล้ายมีความลับคับอกปะปนอยู่ด้วย โขดเขายังสูงชันและรกร้าง แม้จะยังอยู่ในช่วงฤดูร้อนอันแล้งจัด แต่ป่าไม้เบียดเสียด แน่นซ้อน กลับลองความร้อนร้ายให้คลายหายเกือบหมดสิ้น ลมพัดเย็น ไอน้ำมากมาย เป็นฝอยฟุ้งปลิวอยู่ตลอด เย็นจนเจ็บจมูก เย็นกว่าวันที่หนาวที่สุดในกรุงเทพมากนัก ชานผากว้าง ยื่นยาวออกไปทางทิศตะวันออก มองออกไปเห็นแต่หมอกฝ้าเทาหม่น เหมือนเมฆหมอกซุกซ่อนอำพรางภูไพรไกลๆ ไม่ให้เห็น ดูปิดบัง รับรี มีเงื่อนงำ มองลงข้างล่าง ลิบลิ่ว เวิ้งว้าง ชวนใจหาย พลาดพลั้งพลัดตกลงไป หรือซานผาถล่มลงไป อย่าหวังเลยว่าจะเหลือรอดเป็นคนอีกครั้ง กาญจนายืนหมิ่นเหม่ที่ขอบผา พอมองลงไปก็วาบหวิว ส่วนเซ มุกรินรีบรั้งแขนเธอเข้ามา เป็นอะไรหรือเปล่ากาญจนา เปล่าพี่ หนูไม่เป็นอะไร แต่หนูเห็นพี่ราวีอยู่ข้างล่าง สาวรุ่นพี่ขนลุกกรูเกลียว จริงหรือ เขาอยู่ตรงนั้นจริงหรือ ไม่แน่นัก อาจพลัดตกหน้าผาลงไปก็ได้ อาจถูกผลักตกลงไป ปืนล่ะ หนานลุนดูท่าทางอยากได้ปืนนัก อาจเป็นชนวนให้เขาถูกฆาตกรรมก็เป็นได้ มุกรินสืบเท้าเข้าไป หนานรุนรีบดึงแขนกลับคืนมา อันตรายนะครู ราวีอาจอยู่ที่ก้นเหว ฉันอยากดูให้แน่ใจ งั้นหมอบลง อย่ายืนมอง ค่อยหมอบลงจนเกือบกลายเป็นนอนพังภาพ ขยับคลานเข้าใกล้ขอบผา กาญจนาทำตามบ้าง ลมพัดแรง ลมตี จนเส้นผมหลุดลุ่ยกระเจิงกระจาย สองสาวค่อยๆยื่นคอพ้นขอบผา ส่องสายตาเพ่งเล็งพื้นล่างลิบลิ่ว มองไม่เห็นอะไรที่คล้ายร่างคนเลย เห็นแต่ยอดไม้โบกไหวสายลม ไปดูที่ครูราวีนอนดีกว่าพี่มุก ลานผาตรงนั้นค่อนข้างราบเรียบ สนผู้เฒ่าคดงอหยัดยอด ขึ้นรับแดดลมฝนอยู่ห่างๆกระจัดกระจาย ฝอยหมอกยังปลิวอยู่ดูราวผู้เฒ่าใส่เสื้อ ด้วยว่าตามลำต้นมีตะไคร่เกาะคลุมจนแทบมองไม่เห็นเนื้อไม้ ใบสนเป็นฝอยราวเส้นผมหล่นเกลื่อนสะสมอยู่แทบทั่วร่องรอยนกใหญ่เพียรคาบฝอยสนไปรองรับยังพอมีให้เห็นจากเส้นขนที่หล่นตกเป็นขนแซมไม่ใช่ขนเอกไว้โอ้อวดแสดงตน ตรงนี้แหละหนานลุนเอ่ยขึ้นเราพักคืนแรกกันใต้เงือบผาตรงนี้ มุกรินกับกาญจนาละตาจากภูมิทัศน์โดยรอบหนานลุนกับหนานแดงนั่งยองยองใกล้หินใหญ่ก้อนขวาพ่อเฒ่านั่งสูบยาอยู่ห่างๆนางดีง่วนแคะตะไคร่ชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่าฝอยหินใส่ย่ามส่วนหนุ่มมิ่งกับสาวดาวเรืองนั่งอยู่ใกล้กันล้วงเอาดอกไม้ธูปเทียนมากำไว้แล้วหนานแดงชี้ที่ซอกหลืบระหว่างก้อนหินกับผนังผาร่องรอยขี้เถ้ากับเศษฟืนดับแล้วยังมีอยู่หนานรุนพูดบ้างพลางเอามือชี้ครูราวีนอนตรงนี้ตรงนั้นฉันตรงนั้นพ่อไอ้ก้องมุกรินเข้าไปรูปคำรอยนอนของคนรักสีหน้าอ้างว้างเลื่อนลอย แล้วผาลายอยู่ที่ไหนพี่หนาน ไปอีกครูผาลายเป็นตีนเขาม่อนเสียบฟ้าม่อนเสียบฟ้าเป็นยอดดอยสูงสุดของเทือกฟ้าหลั่งเป็นที่อยู่ของปู่เจ้าท่านฉันพาไป ฟ้าเปิดให้คลื่นเมฆมากมายถมทับยอดดอยระดับต่ำกว่าดูแน่นขนัดดูราวมีมวลสารกลุ่มก้อนแข็งตัวผุบโผล่รำไรไกลใกล้ไม่สิ้นสุด เชื่อมต่อ เหลื่อมซ้อนและลดหลั่นอ่อนแก่ราวกับภาพวาดเยือกเย็นวังเวงสงบสงัดไปหมดผาลายเป็นหน้าผาตัดขาดถากติ่งสูงชันราวรอยตัดขนมชั้นเนื้อหินสลับสีซ้อนกันเป็นชั้นๆสูงขึ้นไปจนมองไม่เห็นยอดคือม่อนเสียบฟ้าพญาฟ้าหลั่งสถิตอยู่บนยอดเขาราวีเสียชีวิตที่ถ้ำทานใต้เขานี่เอง ไม่เลยในความรู้สึกของเธอราวียังไม่ตายราวียังมีชีวิตอยู่เหมือนเขาอยู่ใกล้ๆนี่เองในหูยังได้ยินถ้อยคำเพรียกพร่ำอ่อนหวาน ในตายังมองเห็นเขาหน้าคมคายอ่อนโยนกับดวงตาเข้มเจือแววเจ้าชู้ราวียังไม่ตายราวียังอยู่ทว่าเขาอยู่ที่ไหนกันแน่หนอ คืนสุดท้ายเรานอนที่นี่ หนานรุนพูด ครูราวีจับไข้ ก่อนนอน กินยาแล้วมานั่งท่อง ขันธปริตอยู่ตรงนี้ ขันธปริตคืออะไร บทสวดแผ่เมตตาให้แก่งู สัตว์สองเท้า สี่เท้า มากเท้า และไม่มีเท้าทั้งหลาย คนเดินป่าต้องท่องขันธปริตให้ได้ ครูราวีจดใส่สมุดแล้วนั่งท่องอยู่ตรงนี้ ทำไมหรือพี่หนาน เขาคิดอะไรขึ้นมา ถึงกับร่ำเรียนคาถาอาคม เราเจองูเหลือม หนานแดงพูด มีอาการขนลุกขนชัน คับขันจวนแจ มันเกือบกลืนฉันกับพ่ออีชื่นลงไป ดีแต่ได้ขันธปริตช่วยไว้ ครูราวีเลยศรัทธา คนเดินป่าต้องเจองู หนานรุนเสริม มีขันธปริตตัวมันดีกว่าไม่มีอะไร กะว่ากะว่า เสียงนก กะว่าดูหวยเศร้า แดดแจ่มชัด แต่เงื้อมผาสูงชัน บังแดดเกิดเงาดำทาบทับ หน้าผาไว้หมด เยือกหนาวจับจิต ราวีอยู่ที่ไหน ออกมาเถิด มุกมาหาราวีแล้ว กลับมาหามุกเถิด หน้าถ้ำโล่ง เวิ้งว้างกว้างไกล คือป่าไผ่แปลกเปลี่ยว ผาลาย แม้อยู่ระดับเชิงเขาของม่อนเสียบฟ้า แต่ก็ยกสูงขึ้นมาจากหุบกว้าง กลางอกป่ามากนัก ไกลตาไปโพ้น มองเห็นเหยี่ยวใหญ่ ร่อนวนอยู่โดดเดี่ยว แล้วนั่นเสียงนกอะไรหนอ ร่ำร้อง เหมือนคนคร่ำครวญ นกว่าใช่ไหม ราวีเคยบอกว่า นกว่า เป็นนกผัวเดียวเมียเดียว ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดตกตาย อีกฝ่ายจะร้องหาราวกับหัวใจจะแหลกสลาย ราวี เสียงกู่ตะโกนดังกึกก้อง ดังก้องไปก้องมาสะท้อนตอบ แมกไม้และพลูไพรซ่อนเขาไว้ที่ไหนหนอ ถ้ำธารระหารห้วยกลบกลืนเขาไว้ที่ไหน สิ้นเสียงสะท้อน ทุกสิ่งทุกอย่างเงียบงำ อำพราง อยู่อย่างเดิม จบ บทที่สามสิบห้า ติดตามใต้หล้าฟ้าหลั่ง บทที่สามสิบหก หากผิดพลาดประการใด แม่พิมพ์ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ และหากมีข้อเสนอแนะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ